สวัสดีครับคลิปนี้ผมก็มาชี้เป้ารถสวยๆให้ผู้ชมเลือกซื้อเลือกใช้นะครับคันนี้สวยหรูทั้งคันเลย อดีตรถผู้บริหารเบาะปรับไฟฟ้า สีสันเงาฉ่ำทั้งคันครับสเกิร์ตล่างรอบคัน สวยเต็มลำ เงาฉ่ำๆเลย เครื่องเกียร์ดีสีสวย หลังคาเรียบๆครับ ไม่ผุไม่บุ๋มนิสสันเซฟิโร่ปี 2003 เบาะไฟฟ้าคู่หน้า ม่านหลังไฟฟ้า ห้องโดยสารสะอาด เบาะหนังฟูๆไม่ขาดไม่แฟบไม่โทรมสวยกิ๊บเหมือนใหม่ทั้งคัน ตัดลายไม้ด้วยครับ สวยหรู VIP เบาะปรับไฟฟ้าคู่หน้า ระบบไฟติดครบ แผงคอนโซลไม่แตกหักไม่ชำรุด เกียร์ออโต้กระจกไฟฟ้าทั้ง4บานนะครับ แผงสวิตช์แผงคอนโซลตัดลายไม้ด้วย บอดี้สวยเดิมบาง เครื่องยนต์ 2,000 ซีซี เกียร์ออโต้ เปิดขายในราคา 73,000 บาทเท่านั้นครับ ราคาสุดคุ้มเลย สภาพดีมาก สวยเหมือนใหม่ เบาะหนังสวยจัดรอบคันครับ เบาะปรับไฟฟ้ามีม่านหลังไฟฟ้าด้วย ล้อแม็กเป็นล้อแม็กของนิสสันเทียน่าครับแม็กแท้นิสสันเทียน่าเลยทีเดียว ปรับไฟฟ้าได้ทั้งฝั่งคนนั่งคนขับเลยครับ สวยฉ่ำทั้งคันจริงๆครับคันนี้เจ้าของดูแลไว้อย่างดีมากๆ ใช้ 2 ระบบครับ น้ำมันและ LPG เป็นยี่ห้อ Versus อย่างดี ถังโดนัทต่ออายุเรียบร้อย ใช้ได้อีกหลายปี เครื่องยนต์เดินนิ่งมากๆครับ ลองฟังเสียงเครื่องกันดูครับ เดินนิ่งสนิทครับ เกียร์ออโต้ก็เปลี่ยนนุ่มนวลปกติ ความร้อนดีไม่มีปัญหาหมดปัญหาเรื่องความร้อนเดินทางไกลได้สบายหายห่วง เจ้าของดูแลอย่างดีมาตลอดเลยครับ สวยทั้งภายนอกภายในเบาะสภาพดีสะอาด เครื่องเกียร์ดี แต่ละซอกแต่ละมุมครับ เดิมโรงงานเจ้าของถ่ายดูกันหลายจุดเลยนะครับ ดูกันชัดๆเลย ดีทุกจุดสภาพดีมากๆ ดูแลอย่างดีตลอดครับ แอร์เย็นฉ่ำๆช่วงล่างนุ่ม ยางดอกหนาทั้ง 4 เส้น กระจกไฟฟ้าใช้ได้ครบทั้ง 4 บาน กระจกมองข้างปรับไฟฟ้าใช้ได้ปกติ เครื่องเสียงเดิมครับมีฟัง รถศูนย์ดีครับนุ่มมากๆ แน่นหนึบ ภาษี 68 นู่นเลย ใช้กันยาวๆกันปีหน้าครับ เล่มเอกสารชุดโอนครบๆ ท่านใดสนใจสามารถไปดูทดลองขับกันได้ พิกัดดูรถอยู่ท่าม่วง จังหวัดกาญจนบุรี เบอร์โทรเจ้าของตามในคลิปได้เลยครับ นัดดูรถ นัดทดลองขับ หรือสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมก็สามารถติดต่อกับเจ้าของโดยตรงได้เลย 73,000 บาทครับ ราคานี้คุ้มค่าแน่นอน รถสภาพใหม่เลยครับ เหมือนใหม่เลยทีเดียว เจ้าของดูแลดีมากครับ เหมือนเพิ่งออกจากโรงงาน แต่ละมุมแต่ละซอกครับ เจ้าของถ่ายดูชัดๆ สมบูรณ์กิ๊บกิ๊บสำหรับคลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนนะครับ สนใจไงก็สายตรงเข้าไปได้คันนี้คุ้มค่าแน่นอนครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ